ไอ้ใบ เออเดี๋ยวพ่อจะถามลูกนะให้แม่เขาฟัง
เออ
บ้านเนี้ยมีด้วยกันห้าคน เออมึงรักใครชอบใครบอกพ่อเดี๋ยวพ่อจะแปลให้แม่แม่เขาฟังเออ ห้าคนเลยนะคนแรก เออ ปูปู อ่า ฮะ ฮะ อ๋อปู พระประเดชชา รักและเคารพอ๋อ คนที่สองย่าย่าคุณหญิงจูนกร ย่า เออย่าย่าคนที่สอง เออ เออ เออดาดาเออ แม่นี่มันพูดภาษาอะไร มันต้องแปลนะตอแหลเนี่ยตรงตรงตัวเลยอ๋ออ๋อชอบตีชอบกินมึง อ่าไม่เป็นไรสองคนไปแล้วคนที่สามชายใหญ่
นะ
ชายใหญ่ไง
โอ้ย
ฮะ
เนี่ย
เออ
เนี่ย
อ๋อ ชอบเป็น อ๋อ
ว้า
ชอบ ชอบกลาง
เออเออ
เออ ฮะ
โอ้ยโอ้
อ๋อชวนมึงเตะบอล ฮะ เออ เตะบอล เออ เอาสมัครเย็บหายงั้นไม่ปล่อย ให้ให้พ่อเป็นอาเฮียแล้วลูกอ๋อ ชายเล็กไม่ชอบรังแกมึง
อะไร
เฮ้ยชายใหญ่ชอบรังแกมึงชอบเตะมึง
เออ
อ๋อแล้วเป็นไง เกลียดเกลียดใช่ไหมเอออ่ะคนที่สี่คนที่สี่ ชายเล็กชายเล็ก
เนี่ยเนี่ยโอ้ นี่
เยี่ยมใจอย่างนี้เลย
เนี่ยเนี่ยเออก็
เยี่ยม อ๋อ เสื้อผ้าที่มึงใส่เนี่ย
เออ
ชายเล็กเอามาให้
เนี่ย
เออ
แล้วอ่าตัว
อ๋อมีอะไรก็เอามาให้มึงกิน
อ่ะโอ้ เนี่ย อะไร
นี่มึงรักชายเล็กหรือมึงรักกูเนี่ย อ๋อรักชายเล็กนะ
เออ
อ่ะคนสุดท้ายลูกคนที่ห้านะฟังให้ดีฟังให้ดี ไม่ได้ถามดีกว่าไม่ได้ถามดีกว่า
เนี่ย
อ่าถามก็ถาม หญิงน้อยหญิงน้อย เป็นยังไงเออหญิงน้อย อ่าอ่า
เออ เออ
หญิงน้อย
มามาเออโอ้
อ๋ออยากได้หญิงน้อยเป็นคู่ โอ้โหมึงเนี่ยไม่ดูสารลูกตัวเองเลยใบ มึงอะพ่อสั่งตั้งกี่เที่ยวแล้วเข้าใจไหม
ในฉากนี้ครับเราได้พบกับน้อง
เอา